ก็โอเคสวัสดีทุกท่านทุกคนที่ช่อง SesunaTV นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะมาแจกเป็นเอ่อสคริปต์นะสคริปต์ของ map Blox Fruits นะผมก็เป็นค่าย RedZ HUB นั่นเองนะครับผมใช้ในมือถือนะครับโอเคมา วิธีการทำสคริปต์นะให้ทุกคนเข้าไปในเว็บผมนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะเลื่อนลงมาด้านล่างจะเขียนว่า Blox Fruits RedZ HUB นะโอเคคัดลอกมาเลยนะครับผม แต่ก่อนจะไป run กันนะผมผมมีร้านขายไก่ตันมาแนะนำ Mickyyshop ร้านขาย ไอ ดี map Fisch ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไก่เวล ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ไอ ดี หกเบ็ด ไอ ดี เจ็ดเบ็ด และยังขายเงิน M อีกด้วย ราคาเริ่มต้นเพียง ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น หากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ โอเค มา run กันเลยครับทุกคน control เอ่อถ้าในมือถือก็สามารถวางได้เลยครับ อันนี้ผมผมใช้ตัวนั้นแล้วกัน โอเค กด execute ไปเลยครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ นี่นะครับ เป็นค่าย RedZ HUB นะ ใช้ได้ดีครับผม โอเค มี auto farm level ครับผม เปิดเปิดไปเลย ก็จะฟาร์มให้นะ อัตโนมัติเลย ดูดูดู เนี่ย เนี่ยดูดิ ดูดิ ดูดิโคตรโหดโหดจัดโหดจัด เนี่ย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 โหดไหมโหดไหม auto farm level auto farm อันเนี้ย แล้วก็ auto farm Princess C คืออะไรไม่จะไม่ได้ แล้วก็ auto farm bone ก็ฟาร์มกระดูกนะ Q Soul Auto Trade Bone โอ้โห ครับ เต็มเลย นี่นะฮะ ไปโลกไหนก็ teleport ได้นะผม ทำเผ่า วี สี่ ครับ ไออันนั้นฟันเฟืองอะ quest item ก็ทำ quest auto dojo trainer quest อะไร โอ้โหทำยามะอะไรด้วย นี่ครับผม food line ก็ลงดันนะครับ stat ก็ โอเค เพิ่มได้ครับ auto อะไรพวกนี้ได้หมดเลย teleport ไปโลกหนึ่งโลกสองโลกสามนะ visual ก็ เป็นแบบพูดไงดีอะ skill อะครับทุกคน เปิด skill auto skill ล็อกอะล็อก skill อะครับ shop ก็มีซื้อของหลาย ๆ อย่างครับผม มิสนี้ก็มีเยอะครับ auto farm farm direct distance tween speed นะฮะ ความเร็วอะไรพวกนี้ auto attack delay ความ delay เหรอไม่เอาอะเอาศูนย์เลย ตีไปเลย เนี่ยผมก็มี Discord ของเจ้าของอันนี้เลยนะครับ โอเค นี่นะครับ เต็มเลย โอเค ก็ถ้าถ้าผมถือว่าดีไหมสกิไอสคริปต์นี้ก็ผมว่าใช้ได้นะอ่ะเป็นไหนวะนี่เอาเป็น melee เลยเนี่ยผมก็ถ้าผมนะ ผมว่าใช้ดีเลยสคริปต์ของค่ายนี้นะ RedZ HUB นะครับผมก็ถ้าในมือถือผมแนะนำค่ายนี้เลย ไม่ก็ถ้าเสียตังค์ก็พวกนั้นแหละครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะฮะ โอเค ก็ใครสนใจอันนี้ก็อยู่ในเว็บผมเลยนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย